ทางอื่นทางไกลนะครับ ผู้คนมี
สวัสดีแม่ๆ ทุกท่านเลยจ้า เอ๊ะ ดูจกสากกันเลย เอ๊ะ สิมากินข้าวกัน
ไม่สมแล้ว
สิมากินแกงยังไง โอ้ย เอาน้ำแมนของเด็กน้อยกิน พอคุณผู้หาหน่อไม้ยังสิหลาๆ เลยอยาก ค่ะ สเต็ปแล้ว นี่ค่ะ น้องๆ หนูๆ นะคะ หลายๆ เชือกเลย โอ้ย โชว์อีกค่ะนี่ ช้างวัฒนธรรมชาวบ้านท่าลาดนะคะ พี่อุ้มนะคะ แล้วก็น้องนี่น้องบ่อบุญนะคะ นี่น้องบ่อบุญมาแล้ว
ทดสอบ ทดสอบ
เจ้าชาย ป๋องแป้งมาแล้วค่ะ เอาเพลงงานมื้อใด ค่ะ
ครับ สำหรับขบวนนะครับ อย่าเพิ่งนะครับ เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้มีรถไฟ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณคุณพ่อผู้ใหญ่ใจดีนะคะ นี่ให้ทิปน้องๆ นะคะนี่
เวลาจะน้อยเลยนะครับ อย่าเพิ่งเคลื่อนนะครับ สำหรับรถที่จะของกองกฐินนะ
Thank you, thank you. Action หน่อย action action
นะครับ เดี๋ยวจะรอจะรอนะครับ สำหรับทางข้างลูกหลานนะครับ
Action action แล้วค่ะ
ขอเวลาจะน้อยหลาย
นี่ค่ะ แม่ต้อย แม่ต้อยมาแล้ว นี่ค่ะ แม่ต้อยนะคะ
นะครับ เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้
สวัสดีค่ะ
เครื่องกฐินออกไปทอดถวายนะครับ
ผู้หนึ่งลงสนาม ผู้หนึ่งอยู่ทางอัฒจันทร์ ขากลับก็ได้ออกมาก่อน
นะครับ
แม่เขียวจ้า สวัสดีค่ะ Action ความสนุกไม่ปรานีใครค่ะยังว่า ชาวบ้านท่าลาดของเรานะคะนี่ ส่วนมากจะเป็นชาวบ้านท่าลาดนะคะ จำนวน 200 กว่าหลังคาเรือนนะคะนี่ ไปเต้นหน้าฮ้านก่อนค่ะ ทั้งหมดกี่เชือก สวัสดีค่ะ ทั้งหมดดู ประมาณ 30 เชือกได้นะคะ 30
ของแต่งสี อ้ายขอฝากฮักน้อง ฝากไมตรี โปรดสงสารปราณี และเห็นใจ อ้ายนี่จากบ้านนามาหาน้อง หวังประคองความฮักให้สดใส ย้านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ จะตีว่าอ้ายยากจน คนบ่มี อ้ายจะหาเงินทองไปขอแต่ง ค่าดองแพงอ้ายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนนี้ตั้งตารอ น้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ละเอ้ยน้องสาวคนไทย ละเอ้ยน้องสาวคนไทย ซื้อนกเขาซอยอ้ายแน่ นกเขาคอแดงมันเลี้ยงลูกแท้ ซื้อไว้แน่ ซื้อไว้เฮ็ดแนว ซื้อไว้แน่ ซื้อไว้เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดแนว นางเอ้ย คันอยู่เฮือนบ่มีคู่ ให้ซื้อนกเด้อเขาอ้าย เอาไปขันมันยามเหงา เด้อยามเหงา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อ นี่ค่ะแม่หวาน สวัสดีจ้าแม่หวาน สวัสดีค่ะ นี่ค่ะแม่ๆ จากต่างบ้านนะคะ นี่ก็มาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ ห แล้วก็ของทางแม่ๆที่หลายๆท่านเลย 30 ตัวได้บ่ 35 บ่ 35 เชือกนะคะ ทั้งหมดนะคะนี่ ในตอนเช้านี้นะคะ 35 เชือก
ที่ศาลานะครับ
รอบที่ 3 แล้วนะคะ สองรอบ รอบหนึ่งค่ะนี่
อาจารย์ แบงค์ 20 บ่อยู่นั่น แบงค์ 20 แบงค์ 20 แหม ก็จะเอาแลกตั๋วจักหน่อยแหม มีบ่ แลกตั๋วจักหน่อยนี่ จัก 200 นี่แหม 100 นึงก็ได้
วัดอย่างนะ วัดพุทธาวาสนะคะ ส่วนมากจะเป็นชาวบ้านท่าลาดนะคะ แล้วก็แขกต่างบ้าน โอ้ มาแล้ว มาแล้ว สุดหล่อรอบที่ 3 แล้วค่ะ น้องน้ำมนต์นะคะ น้องบัวเงิน แล้วก็น้องบัวเงิน น้องอุ๋งอิ๋ง น้อง แล้วก็น้องตะวันนะคะ เต้นอย่างเดียวไม่ใช่ จ้าต้นกฐินของน้องนโมนะคะ ก็เดี๋ยวจะเช็ดยอดแล้วก็ให้แม่ๆนะคะนี่สาธุสาธุบุญด้วยค่ะ ถ่ายภาพหมู่นะคะ ถ่ายภาพหมู่ก่อนสวยๆ นี่ค่ะรวมภาพหมู่นะคะนี่กล้องอาจสิเห็นบ่ชัดทุกตัวค่ะนี่ สวัสดีค่ะแม่ตอม น้องสุดนั่นน้องเล็กสุดนั่นกำลังง่วง น้องบอบุญนะคะ นี่แล้วก็พี่ตะวันค่ะ
อันนี้น้องครับน้องเพื่อนน้อง
น้องรุ่นสุดค่ะนี่
ครับคุณเบียดเจอกันเด้อบอกคุณแม่เด้อ
นี่ค่ะ อันนี้แกงปลาลูกคอกค่ะดี
บุญพเวทตินะคุณ
จ้า แม่ต้อยนะคะนี่แกงปลาลูกคอกนะคะนี่ แกงปลาลูกคอกคอลอดแค่แน่จ้ามีสมได้ แอคชั่นเลยโอ้ สะอ่อนสะอ่อนค่ะรุ่นปลาลูกคอก ตัวโตโตกับมีตัวหน่อยกับมีค่ะนี่ แกงปลาลูกคอกเลยนะคะนี่
สายบุญ
<laughs>